สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังลำดวนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาช่วงกลางวันนะคะ ประมาณบ่ายโมงกว่าๆช้างก็กินอาหารแบบอร่อยอร่อยเลยค่ะวันนี้ กินไปด้วยค่ะไปด้วยนะคะลำดวน ลำดวนวันนี้มีอะไรเอาอะไรไปใส่บนหัว อยากได้ดอกไม้เหรอ อยากได้อยากได้คาดผมหรือว่าอยากได้โบ มีทัดดอกไม้นะคะ บนหัว ดอกไม้เขาหรือเปล่าเนี่ยอะไรเนี่ย นี่มันต้นสับปะรดนะ ไม่ใช่ดอกไม้ งอนงอนหันไปแล้ว สงสัยอยากได้คาดผม <laughs> ข้างหลังเป็นน้องใหม่นะคะ อันนี้เป็นเดือนเพ็ญนะคะ พังเดือนเพ็ญ เดือนเพ็ญหลับหรือเปล่า อ้าวกินไปด้วยหลับไปด้วย นอนก่อนไหม ไปนอนก่อนไหมเหมือนจะง่วงนะคะ กินอิ่มแล้วก็หนังท้องตึงหนังตาเริ่มหย่อน เหมือนคนเลย แต่ละเชือกนะคะ ดูแต่ละเชือกนะคะก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีที่นี่ นี่น้องใหม่ เอ้า ลำดวนทำไมไม่หันหน้ามาทางนี้ อันนู้นเป็นปลาดี แต่ละเชือกนะคะ ก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะคะ ด้วยคติที่ว่าควานอดช้างต้องอิ่มเด้อที่นี่ กินเรียบนะคะ ไม่เหลือเลยวันนี้แต่ละเชือกวันนี้ก็มาเฝ้าดูนะคะ สังเกตอาการพังน้องใหม่เนาะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ใกล้คลอดหรือยัง เจ็บเตือนหรือยังนะคะ แต่ดูๆแล้วอาการก็ยังแบบปกติอยู่เนาะ น่าจะยังไม่มีการเจ็บเตือนหรือว่าอะไรยังไงคะ ก็ยัง น่าจะปกตินะ ยังกินยังอะไรปกติ <laughs> อยู่ไม่นิ่งเนาะ ดักแดกดุกดิกดุกดิก happy ค่ะ คุณแม่พังน้องไหม่ happy ค่ะวันนี้ ใกล้คลอดแล้วมั้ง ใกล้คลอดหรือยังน้องไหม่ อ่ะ เหมือนรู้เลย หันมาแล้ว หันไปไหน หาแล้ว อาการว่าที่คุณแม่นะคะ ก็จะยัง happy อยู่ น่าจะยังไม่มีอาการปวดท้องหรือว่าอาการเจ็บเตือนอะไรนะคะ วันนี้อาการปกตินะคะ ยังไงช่องพังลำดวนก็ฝาก กด ไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเราจะมาอัปเดตกัน ให้ดูเรื่อยๆนะคะว่า พังน้องไหม่ใกล้คลอดหรือยัง แล้วก็ไม่พลาดช็อตเด็ดรอชมตอนคลอดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ